สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มันบ่แล้ว บ่แล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่แล้วอีกแล้ว มันเว้าออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวนอมก็ขอโทษหลายๆ เด้อ FC สาวนอมเด้อ คันบ่เว้าบ่แล้ว คันบ่เว้า คันบ่ตอบบ่โต้ มันแฮงมาเว้า มันก็ว่าสาวนอมเป็นทีมงานแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นอหลีพี่น้องเอ้ย คันบ่เว้า อีอันนี้มันบ่เว้า มันบ่แล้ว อีอันนี้ เฮาต้องได้เว้าพี่น้องเอ้ย คันบ่เว้ามันบ่แล้ว อีสันดานหมาอันนี้ต้องเว้า คันบ่เว้ามันก็บ่แล้ว เฮาต้องเว้าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า คนที่บ่อยากให้สาวนอมออกมาตอบโต้มัน สาวนอมอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย สาวนอมต้องออกมาเว้า มันยังเว้ามาอีกแล้ว มันออกมาสอดฮู้สอดเห็นแต่เรื่องของหมู่ หมู่อยากเฮ็ดหยังก็ให้หมู่ เรื่องของหมู่แหละ อีห่ามึง อีสันดาน อีสาลี่ อีควาย อีเฒ่าล้านปี อีซิงหมามาเกิด มึงหั่น มันว่า
สบายดี สบายดี พ่อแม่พี่น้องป้องปาย สบาย
มันว่าสาวนอมหา มันว่าทีมงานแม่เลี้ยงเดี่ยวสิไปหาเนาะ ไปหาบ่าวบอย มันว่าหา สิไปขอหยังเกาะ ขอทาน ไปขอทานนำพวกบ่าวบอยว่ะ ไปขอทาน ไปหาขอทาน ไปหาเอา FC ว่ะ FC หั้นนะ เพิ่นว่า FC ดอก เพิ่นว่าบ่แม่นดอก FC FC อีสันดานมึง
มื้อนี้แม่สาลีมีหยังน้อมาฝากให้
มึงคืออยากมาต่อใต้ต่อเหนือแท้ มึงหาตอมบ่อนนั้นตอมบ่อนนี้เนาะ อีห่ามึงเอ้ย อีแมงวัน อีแมงวันตอมขี้ ความเว้าของมึงก็เว้ากลับไปกลับมาสี่ห้าคำน่ะ มึงบ่มีปัญญาเว้า มึงบ่ต้องออกมาเว้า อีสาลีเอ้ย อีหีเหม็น อีหีเน่า อีเต้าล้านปี ออกมาเว้าเกาะผู้นั้น ออกมาเว้าต่อผู้นี้อยู่ เรื่องของเขา มึงอยากเว้าหยังตายมึงเว้าดอก บ่มีไผสนใจนำมึงดอก ไทกูอยากไปทางใดก็เรื่องของไทกู มึงอย่ามาสน มึงหั่น มึงเป็นเจ้าของชีวิตของเขาบ่ มึงคือซี้นำชีวิตของผู้นั้นชีวิตของผู้นี้แท้ อีซิงหมามาเกิด เว้าแล้วบ่แล้วบ่ซาวจักเทื่อ เว้าใส่เขา เว้าใส่ผู้นั้น เว้าใส่ผู้นี้อยู่ บ่มีผู้ใดบอกให้กูออกมาเว้าดอก แต่กูอยากมาเว้า กูคันปากกู กูซังหนังหน้ามึง กูเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปมึง เว้าใส่ผู้นั้น เว้าใส่ไอ้อ้นกับไอ้มนต์หั่น กูก็ยังเหลือใจแล้ว มึงมักเว้า มึงหั่น อีห่ามึงเอ้ย หนอนจื้อปากมึงหน่อย มึงมาเว้า อีห่ามึง อีซากศพ อีซากหมา มึงหั่นน่ะ มึงหั่น ซีดอีหลี เฒ่ากูสิตายนี่ เว้าใส่ผู้หมู่ว่าหมู่อัน ฮวกบ่ใส่ขี้ มึงเฮ็ดกะเต็ก คันแม่นบ่แต่งหน้าก็คืออันหยังเกาะ คือโตนั่นนะพี่น้อง โตหนูนะ จ่อยๆ โตหนูๆ หน้าสีแหลมๆ นะคะ แข้วสองเล่มนะคะ มันมักเว้าใส่หมู่ มักจกหมู่หลาย มักสับหมู่หลาย อีห่ามึง มักเว้าใส่หมู่หลาย สองเสี่ยวมึงหั่น กับยายสอนหั่น นายสอนเฒ่าหั่น เฒ่านะหั่น เว้าใส่สาวนอมว่าเป็นอันโอ่งมังกรว่า เป็นอ่างอัน อีโอ่ง อีอ่างมังกรว่า หัวย่อมึงงมมึงแน่ คอเฮาบ่มี อีสอนเฒ่า มึงหั่น เว้ามา เว้าใส่หมู่ เว้าเก่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เว้ากะอ่านหนังสืออะ อ่านใส่จีอะ โอ้ย อีลาว ลืมกำพืดตัวเอง ลืมซา อีลาว อ่านภาษาลาวก็ยังได้เขียนใส่จีอะ เขียนบ่เป็น โอ้ย สิงหมามาเกิดทั้งสองคน สองเสี่ยวสูหั่น กูตั้งชื่อให้อีสองเสี่ยวสูเด้อ อีสาลีเน่า อีสาลีหีเหม็นนี่หวา <laughs> อ๋อ เรียกว่า <laughs> ทุย ส้นตีนกูนี่ มึงมักเว้าใส่หมู่ มึงหั่น หาเกาะกระแส หาเกาะแสผู้นั้น หาเกาะกระแสผู้นี้ มึงอย่าเอายอดวิว มึงหั่น กูสิออกมาเว้ามื้อนี้ ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเห็นแก่ตัววะ เออ หัวมันใหญ่บ่วะ
หัวมันใหญ่ มันสลาด พ่อแม่พี่น้อง เครือข่ายมันคือกัน
มึงอย่ามาเว้าเด้อว่าไอ้อ้นอยากไปหา ไอ้อ้นบ่อยาก ไอ้อ้นกูบ่ได้ชวนไอ้อ้นเด้อ มึงอย่าเว้าเด้อ อีสาลี อีหีเน่า อีเต้าล้านคาน อีเต้าล้านปี กูบ่ได้เว้าเด้อ แต่กูสิไปแต่สามคนกูหนึ่งเด้อ มึงอย่าเว้าเด้อว่าสิมีไอ้อ้นไปนำ หาไอ้อ้นบ่อยากไปนำสกูเด้อ อีควาย กูอยากไปเล่นนำเจ๊อำลากากี อีสันดานหมา อีเต้าล้านปี มึงหั่น พ่อไปตายแล้ว มึงตาย บ่มีไผดอกไปเผาผีมึงหั่น มึงบ่มีโซะ บ่มีญาติ อีศพไร้ญาติ เขาว่าไปตายไปละ <laughs> ฮิว ศพไร้ญาติ ฟังไปเด้อพี่น้อง
หารถหาลาสิเข้าไปหาบ่าวบอย
กูสิหาหยัง รถราง รถรางกูก็มี กูอยากไปกูก็เอารถรางกูแบบกูไป อีสาลี กูสิหาหยังรถ รถกูก็มีอยู่ หนังหน้ามึงหั่น โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย อีบ่มีแผ่นดินอยู่ ไปอาศัยอยู่ประเทศหมู่ อีห่า อีควาย มึงหั่น ฟังไปเด้อพี่น้อง เออ บ่าวบอย โธ่ เออ หาขอทานทานนี้ว่าซั่นพี่น้อง
เขามีน้ำใจ เขามีน้ำใจ ทาน ฮัก ฮักพี่ฮักน้อง
มึงอย่าคิดว่าไผสิบ่ฮักพี่ฮักน้อง มึงหั่นบ่มีพี่มีน้อง มึงออกมาขอส่วนบุญกุศลนำผู้นั้น ขอส่วนบุญกุศลนำผู้นี้อยู่ อีสาลี มึงหั่น เขาฮักเบิด ฮักพี่ฮักน้อง มึงอยู่ต่างประเทศพุ้น มึงสิฮู้หยังบ่ อีเหี้ย มึงอาศัยเบิ่งซองนั้นซองนี้ แล้วมึงก็เอามาเว้า เอามาตัดต่อเอา อีควาย
ซ่อยเหลือคนลำบาก
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อีปอบอีลิ้นยาวเอ็นแก่ ตัวกับเครือข่ายของมัน
นี่กับเครือข่ายของมันวะ
สิไป
มึงกับเครือข่ายของมึงอะ มึงก็ได้ อีสาลี อีหีเน่า อีเต้าล้านปี
เฮ็ดได้จังได๋เนาะ แบบนี้กูละอายแทนพวกมึงเด้
มึงสิมาอายแทนกูเฮ็ดหยัง หน้าแม่กู หน้าแม่มึง หน้ามึงก็ยังบ่คือหน้าแม่กู ญาติโหติกากูบ่ มึงยังสิมาอายแทนกู อีสาลี อีขวง อีจังไรไฟไหม้
การที่มึงทำกับแม่มึงอะนะ กับอ้ายน้องมึงอะนะ อีลิ้นยาว บ่อายบ่าวบอยบ่เนาะ บ่อายพวกกะลาหัวพวกสูบ่
มึงอะบ่อายชาวโลกบ่ อายกะลาหัวมึงบ่ ญาติโหติกาเขาก็ยังบ่แม่น มึงเอามาเว้าเฮ็ดหยัง เรื่องนี้ลูกเนรคุณ มันก็เรื่องของเขาเจ้า ครอบครัวของเขาเจ้า มึงสิออกมาเว้าเฮ็ดหยัง ตระกูลเขาบ่มึง มึงคือบ่อยากมาเว้าแท้ อีขวง มึงมักเว้า
พวกสูขอทานแดกอะ บ่ได้หลายติ อยากไปเปิดซ่องใหญ่พี่น้อง อยากไปเปิดซ่องใหญ่
กูขอค่าแดก กูขอนำพ่อนำแม่มึงบ่ กูขอนำญาติโหติกามึงบ่ อีสาลี อีขวง
เพื่ออยากได้ชาว FC ใจดีของบ่าวบอย มาซอยเหลือมัน มาบริจาคเงินให้มัน เห็นบ่ พวกนี้น่ะ พวกอีผีปอบ อีลิ้นยาวกับเครือข่าย พวกเห็นแก่ตัว เบิ่งพวกมันนั่งแดก
ฟังเอาคำเว้าของมึงหั่น เว้าแต่สี่ห้าคำแล้วก็ซับไป กลับคืนมา มาเว้าอีกสี่ห้าคำ เรื่องเก่า มึงบ่มีปัญญาเว้าแล้วมึงบ่ต้องเว้าเด้อ อีสาลี ขวง มึงบ่ต้องมีปัญญาเว้าแล้วมึงบ่ต้องมาเว้า ความเว้าของมึงหั่น อีลืมกำพืดตัวเอง อีเต้าล้านปี อีหีเหม็นก็เว้า <laughs>
โตใหญ่โตอ้วนฮ้ายกว่าหมูพี่น้องเอ้ย ได้กินกับนอนกับขอทาน
โอ้ย โตใหญ่โตน้อยก็เรื่องของเขาแหละ มึงสิเฮ็ดหยัง มึงเลือกเกิดได้บ่อีสาลี กูถามมึงแน่ มึงเลือกเกิดได้บ่ ถ้ามึงเลือกเกิดได้ มึงไปอยู่หยัง อยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ประเทศเขา มึงคือบ่มาอยู่ประเทศมึงพุ้น อีเหี้ยมึง อีขวง อีเต้าล้านปี มึงเลือกเกิดได้บ่ กูถามมึงดู มีไผเลือกเกิดได้ คนทั่วโลกนี่ เม้นมาบอกสาวนอมแหน่เด้อ ไผเลือกเกิดได้หา สาวนอมก็สิเอาแบบอย่าง คันแม่นไผเม้นมาก็ได้ ไผเลือกเกิดได้
พวกนี้เฮกันไปเฮกันมา
เออ เฮกันไปเฮกันมา
ทุกแลงร้องเพลงกับเรา
มึงฮู้บ่ ถ้ากูกินเบียร์คู่มื้อ ถ้ากูร้องเพลง มึงอยู่ต่างประเทศพุ้น อีห่ากินตับมึง มึงฮู้บ่ว่าแต่กูกินเบียร์
เฮกันนี่บ่มักม่วน <laughs> เอ้ย งานการนี่บ่พากัน
มึงอิจฉาตาร้อนติ มึงอิจฉาตาร้อนติ ที่เอื้อยอ้น เอื้อยมนแล้วมีพี่น้องหลาย มีญาติพี่น้องฮักหุ้มฮักแพง <laughs> อีห่ามึง อีสาลี่หีเหม็น อีเต้าล้านปี อีแมงวี่ตอมขี้ <laughs> ฮิว ม่วน
คิดเลย อยากไปเฮ็ด ตอนนี้เห็นช่องบ่าวบอยนี่มีคนติดตามหลาย และมีคน
คนติดตามหลาย ช่องก็ได้ เพิ่นว่าได้ ที่อันเครือข่ายแม่เลี้ยงเดี่ยวสิไป เพิ่นว่า กู คนติดตามบ่ติดตาม กูเป็น FC ลาวตั้งแต่ใดมา แต่กูทันได้เปิดช่องเด้อ อีสาลี่เด้อ กูสิบอกมึงเด้อ กูสิบอกหนังหน้ามึง มึงเคยไปเบิ่งหรือบ่ช่องกะเจ้าหั่น อีห่ามึง อีสาลี่
บริจาคเงินทำบุญ ซ่อยเหลือคนทุกข์คนยาก พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวกลับไปกลับมาเด้อพี่น้อง
คนมีน้ำจิตน้ำใจทำบุญสุนทาน
มึงอะคนบุญกินในศีล คนในบุญอยู่ในธรรม สองเสี่ยวมึงน่ะกับอียายสอนหั่น มึงเซิญบริจาคแล้วมึงก็ถ่ายคลิปมาให้ FC มึงเบิ่งแน่ ติ่งเตะมึงเบิ่งแน่เด้อ ว่ามึงบริจาค ว่ามึงบุญกุศลอีหลีกะดะกะดอล่ะ อีสาลี กูสิท่าเบิ่ง มึงไปสร้างวัดใด มึงไปแจกวัดใด มึงไปทานวัดใด มึงไปบริจาควัดใด มึงอัดวิดีโอมาลงยูทูบให้กูเบิ่งแน่เด้อ สองเสี่ยวสู เกิดมาสองเสี่ยวสูว่าม่วนคัก มักเว้าใส่ผู้นั้นมักใส่ผู้นี้หลาย กูก็สิท่าเบิ่งมึงเด้อ อีห่ามึงเอ้ย อีสองคนสูหั่น กูสิท่าเบิ่ง
ฮักพ่อฮักแม่
มึงฮู้บ่ว่ากะเจ้าฮักพ่อฮักแม่ ใหญ่มามึงจึงเห็นกะเจ้าในโลกโซเชียล บ่แม่นมึงฮู้จักกะเจ้าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ อีขวางมึง
พวกเปรตนี่ บัดนี้พวกเปรตนี่สิไปขอส่วน
มึงหั่นพวกเปรตสิไปขอบุญส่วน มักขอบุญกุศล ขอส่วนบุญกุศลนำพวกกู พวกไทเอ้ยโอนเอ้ยโมน พวกไทกูนี่ กูแจกกูทานคู่มื้อให้พวกสูสองคนเนี่ย มักเว้ามักว่าใส่หมู่หลาย อยู่ดีบ่สมดี เฒ่าสิตายแล้ว นั่งอยู่นอนอยู่ มื้อใดสิตาย รอเวลาตายอยู่สูสองคนหั่น มามักมาเว้าใส่หมู่หลาย เฒ่าแล้ว พวกสูหั่น
บุญกุศล
พวกญาติไร้ศพเด้อพวกสูหั่น กูละกรวดน้ำให้สูคู่มื้อ กรวดใส่ต้นหมากกะทันให้มันทันไว ทันไปหาพวกสู พวกสูมักเว้าใส่หมู่หลาย อีสาลี่หีเหม็นหีเน่า อีเต้าล้านคาน อีเต้าล้านปี กับเสี่ยวสอนมึงหั่น
ตาย ตาย ตาย
ตาย ตาย ตาย ว่าซั่นพี่น้อง บ่มีหยังอาย กูละอายเด้ ว่าซั่น
เป็นจังได๋แบบนี้ การสูทำกับแม่มึงอะนะ อีปอบอียาว มึงทำกับแม่มึงอะนะ มึงได้
มึงเว้าออกมา มึงได้บุญกุศลติ มึงเว้าออกมานะ อีสาลี อียายสอน สองเสี่ยวสูหั่น เว้าใส่ผู้นั้น เว้าใส่ผู้นี้หั่น มึงดีบ่ กูถามมึงดู คันคนดีเขาบ่เอาออกมาเว้าดอก อีขวาง เรื่องของเขาเจ้าบาปกรรมมันมีจริงอยู่แล้ว คันคนบาปมันก็บาป คันคนมันบุญมีบุญมันก็บุญ เรื่องของไผเรื่องของมัน มึงอย่าส่อเรื่องของเขาเจ้าหลาย ถึงเขาเจ้าสิมาออกตอบโต้สูหั่น เขาเจ้าบ่อยากเว้า เขาเจ้าคิดว่าผีมาสอนขอบุญกุศลนำ ขอส่วนบุญนำ สังภเวสี มันมักเว้ามักว่า มันออกมาเว้า มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้ มันออกมาจับเข้าไปเบิ่งซ่องนี้ มันจับออกมาเว้าความเว้าของมัน ไปเบิ่งซ่องนี้ จับเว้าความเว้ามาพี่น้อง พวกขวง พวกจังไรไฟไหม้อย่างนี้หั่น มันขู่วางหกโลก พวกนี้หั่น ตายไปก็บ่มีไผไปเผาศพมันดอก ขนาดลูกมันก็ยังซังหนังหน้ามัน ลูกมันก็ยังเว้าว่าบ่ให้มันเฮ็ด มันก็ยังเฮ็ด มันซูซี่ เฒ่าล้านปี อีคอสั้น มักเว้าใส่หมู่ ท่าเพิ่นเต้นออกกำลังกายนะ คือโอ่งกันนะพี่น้อง เว้าใส่สาวนอมว่าสาวนอมเป็นโอ่งมังกร มันแฮงคือ โอ้ย อีสอนเฒ่า <laughs> โอ้ย มักเว้าใส่หมู่ แล้วก็เว้าความเก่ากลับไปกลับมา อันเสี่ยวผู้หนึ่งแล้วมักเว้ากลับไปกลับมา อีกเสี่ยวผู้หนึ่งแล้วก็อ่านเอานำปึ้มพี่น้อง <laughs> อยากหัว เว้ามาอยากหัว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อจ้า ถ้ายังมีคลิปต่อไปก็สิมีคลิปอีกต่อไปเด้อพี่น้อง สาวนอมก็เมื่อยอด อยากออกมาเว้า มันบ่เว้ามันบ่แล้วพวกนี้ คันบ่เว้ามันแฮงออกมาเว้าใส่ เฮาต้องตอบโต้มาแบบนี้พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC สาวนอมที่บ่อยากให้สาวนอมตอบโต้ ที่บ่ให้สาวนอมปล่อยผ่านไป มันปล่อยผ่านไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ออกมาเว้า มันก็ออกมาเว้าใส่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาต้องเว้าแน่กับมันน่ะ พวกสัมภเวสีนี่ค่ะ มันออกมาตอม ออกมาตอมขี้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย ต้องออกมาเว้า <laughs> บ๊ายบาย สบายดี